อุ่นไฟประมาณนี้เขาเรียกว่าอุ่นร้อนนะฮะหรือว่าอุ่นเบา
คงไม่มีที่ไหนอุ่นเย็นหรอกมั้ง
เออเออก็จริงกับเดี๋ยวเทด้วยกระทะอะไร
มันมันมีหวานนะครับท่านผู้ชมมันมีหวานอมเปรี้ยวนะครับเป็นเมนูที่ดีมาก
เฮ้ยมึงคุยใครอะ ทางนี้ใครก็ทำได้ง่ายๆมืออาชีพนี่ต้องอายนะฮะดูก่อนกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับอาจารย์เก๋พารวยทุย
เก๋มารวย ไม่ใช่รายการใครๆก็ใช้เอโร่ฮะ
อะไร เออเหรอ
แล้ววันนี้จะทำเมนูอะไรฮะ
คาราเมลโทสต์ซอสเบอร์รี่ฮะ
อุ้ย
น่าอุ้ยทำไมเป็นอะไร
เมนูหวานๆอย่างเงี้ย
ทำไมฮะ
เป็นของคุณนะ
ว้ายอะไร
ขั้นตอนเป็นยังไงบ้างเมนูนี้
ขั้นตอนง่ายๆฮะเดี๋ยวต้องทำซอสก่อนอันนี้ฮะคือแบล็คเบอร์รี่แช่แข็งจากเอโร่จะบอกให้เลยฮะวิธีเทง่ายๆ
เป็นยังไงฮะ
เทยังไงก็ได้ให้เห็นโลโก้ไว้ นี่มาเลยโอ้โหเม็ดปุ้งเลยอ่ะ
เม็ดเบลเลอร์เบล่าเลยโอ้โห
โอ้ยโอ้โหใหญ่อวบอิ่มพอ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 ใส่น้ำตาลเข้าไปก่อนหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำอีกครึ่งอีกครึ่งเดียวน้ำไม่ต้องเยอะนะฮะเพราะน้ำมันมีในตัวมันเองอยู่แล้ว
อืม
เราต้องเข้าไปเวฟก่อนเพื่อทำเป็นซอส
เวฟนานไหมฮะ
ไม่นานเท่าไหร่ครับประมาณสองนาที
สองนาที
สองนาทีก็จะได้กินแล้ว อุ่นไฟประมาณนี้เขาเรียกว่าอุ่นร้อนนะฮะหรือว่าอุ่นเบา
คงไม่มีที่ไหนอุ่นเย็นหรอกมั้ง
เออเออก็จริงกับเดี๋ยวเทด้วยกระทะอะไร รอก่อนสองนาทีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
แล้วระหว่างนี้เราจะทำอะไรดีฮะ
ทำนี่รอเลยขนมปังรอเลย
อ๋อเหรออันนี้อะไรคะเนี่ย
ขนมปัง toast ฮะจากเอโร่เช่นกันคาราเมล toast ไม่ต้องทำอะไรยากแกะออกมาก็ทำได้เลยอ่ะนี่อ่ะดึงออกไป นี่โอ้ย
อุ้ยหอมมากหอมมากฮะ
สวยๆ เนยทั้งสองฝั่งนะอุ้ยเบิร์ดจุดเตาให้หน่อยมือเปื้อนแล้วเนี่ยพอเนยครีม
เอาไฟแรงมากไหมฮะ
กลาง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 
กลางๆนะ
กลางกลางเกือบเกือบเบาเดี๋ยวมันไหม้
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยมาบเขาให้ไปพลิกมา
นะ
นี่เริ่มละลายแล้วอีเฮ้ยหอม
อืม
เฮ้ยหอมไหมอันนี้เราไม่ต้องใส่เนยอะไรเข้าไปเลยเขามีสำเร็จรูปมาอยู่แล้ว
หอมฮะ
เฮ้ยอ่ะปิ๊งแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
แสดงว่าปิ๊งแล้วปิ๊งรักแล้วโอเคเปิดมาเลยฮะปั๊บเดี๋ยวเราปิดก่อน
ปิ๊งแล้ว
ขอช้อนหน่อยไหมฮะนี่แล้วก็มาคนนะฮะปึ๊บนี่จะได้
เอาแล้วตรงเนี้ย
กลับสิกลับสิยืนทำไมอ่ะเออ
เนี่ยเอาต้องเอาด้านด้านสันใช่ไหม ต้อง
เอาสักหน่อยก็ได้มันจะได้แบบทั่วไงขอบมันจะได้เกรียมๆนิดนึงพอพอปิดไฟได้แล้วนี่ดูสีดิเนี่ยโทษทีฮะ
อ๋อ
งัดให้ดูทิ้งโอ้โหเป็นไงใครก็ทำได้ง่ายๆมืออาชีพนี่ต้องอายเลยฮะดูก่อนหอมไหมหอมไหม
หอม
อันนี้คือแบล็คเบอร์รี่เด้อ
ชิมหน่อยรสชาติเป็นยังไงพี่เก๋ลองลองชิมดูหน่อย
อ่ะมา ได้ยัง
เฮ้ยได้แล้วมันมีความเปรี้ยวปนหวานขั้นตอนต่อไปทำไง
ง่ายๆเลยก็แค่หยิบขนมปังที่เราจัดการไว้นี่คาราเมล toast มาวางที่จาน
สุทธิชัยหยุ่น
แล้วก็ตามมาด้วยสตรอเบอรี่แล้วแต่ว่าเราจะใส่เต็มที่หรือว่าเราจะหั่นครึ่งแบบนี้
ดาวบันดอน
แต่ว่าอย่างนั้นดีนะดราม่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายจะทำให้เราจัดจานได้ง่ายขึ้นด้วยนะแต่ก็ตามด้วยแบล็คเบอร์รี่นะ อ่ะไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
เฮ้ยจะไปทิ้งทำไมเราของกิน
หมายถึงที่อื่น
อ๋อจัดจานเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาวิปครีมใส่
โอ้โหเฮ้ยมืออาชีพว่ะ
จัดไปอีกใครชอบไปเยอะจัดไปอีก ไอ้นี่ขาดไม่ได้เลยฮะ และนี่ก็คือเมนูที่มีชื่อว่าคาราเมลโทสต์ซอสเบอร์รี่ลุยสวนครับ
ไม่ไปต้มปลาช่อนมาวางไว้ตรงนั้นเลย มาชิมกันเลยดีกว่ามา
เอามามามาเดี๋ยวจัดให้
ชิมยังไงพี่แกหั่นหั่นเอา
ปั๊บเอาไปไปเลยไปเลย มับก็ให้ เป็นไง
อร่อยนะ
ทางนี้
มันมันมีหวานนะครับท่านผู้ชมมันมีหวานอมเปรี้ยวนะครับเป็นเมนูที่ดีมาก
เฮ้ยมึงคุยกับใครอะ ทางนี้
วันนี้อ่ะ
เบิร์ด เออเนี่ยผมกินให้ดู มันมีหวานมีเปรี้ยว คือตัวขนมปังเนี่ยอร่อยด้วยตัวเองอยู่แล้ว
กรอบ
มีความหอมเนยหอมกรอบแล้วก็ละมุนลิ้นมากฮะแล้วก็ตบด้วยอะไรต่างๆมันมันเข้ากันไปหมดเลยอะคือผมทำเก่งอะเอางี้ดีกว่าจะจะจบตรงนี้
ไม่อ่ะ แต่ว่าเพราะมีเอโร่มันเลยรอดและมันอร่อย
ไม่ จะขายของมาเถอะ
ไม่ได้ขายของอันนี้พูดเรื่องจริงเลยอร่อยจริงๆนะครับเพราะว่าใครๆก็ใช้เอโร่เพราะเอโร่อยู่กับใครก็อร่อย
อ่า อ่า อร่อย